ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กาแฟอย่ากัดนะลูก
อุ้ยกาแฟ
กาแฟอย่าเพิ่งแสดงความเป็นเจ้าของลูกอย่าเพิ่งลูก
เบอร์ดี้ โอ้โหนี่ไงน้องเบอร์ดี้นะครับผม
ให้มันเปื้อนๆสักหน่อยก่อน
นี
เฮ้ยโอ้โห่ ห้ามไม่ฟังห้ามไม่ฟัง
เรียบร้อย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 
เนาะ
ครับผม
โอเคไปเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนบ๊ายบาย
นี่
ครับ
ขอบคุณครับโอ้นี่ครับผู้จัดการใหญ่เรามาโอ้โหฮะ
เฮ้ยกาแฟแล้วมันได้กลิ่นไอ้ถุงเงินนะพี่ไก่ เดี๋ยวพี่ต่ายเก็บรูปไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นธูปนะครับธูปก็
เดี๋ยวว่าได้สองที
แยก5ดอกกับ9ดอก เดี๋ยวมาไหว้ด้วยกันนั่นแหละครับเพราะต้องแยกกันไหว้มานี่ตามพี่ต่ายมาทางนี้เลย ก็น้องเพิ่งไปรับกันมาจาก101นะแล้วก็ดิ่งมานี่เลยแล้วทีนี้ก็พอเสร็จจากตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยว ของน้องเนี่ยก็จะไปรอพี่ต่ายที่บ้านน้องสุนันทากับน้องหนวิชัยจะไปรอที่บ้านแล้วพี่ต่ายก็จะออกเลทๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะไปถึงก่อนลูกค้าอีก <laughs> อันนี้นะครับก็แยกเป็น9ดอกกับ5ดอกแล้วก็แบ่งกันนะครับตัว9ดอกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะแล้วก็5ดอกจะอยู่ฝั่งขวามือ นะครับมา เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้อง ตอนแรกบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะฝากให้ลูกค้าเซ็นเอกสารกับ ทีมงานนะครับของน้องหนวิชัยฝั่งนี้ครับ แต่คิดไปคิดมา ลูกค้าไหนๆลูกค้าก็เกือบจะถึงแล้วก็ให้ลูกค้าถ่ายรูปที่โชว์รูมพาไหว้พระไหว้อะไรเลยดีกว่า ตอนแรกว่าจะพาไปมอบรับมอบที่บ้าน ไป แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวไป รอตรงรถของเราเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายรูปให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไหว้อะไรเรียบร้อย
โนใช่ไหม อันนี้ตัดไปหมดเลย
อันนี้ก็เดี๋ยว เอาดอกไม้ไปให้ลูกค้าก่อน โอเคครับผมคุณลุงวิโรจน์ครับผมคันนี้แหละครับผม ขอบคุณนะครับผม อะไรจ้ะพี่พา อันนี้ก็จะเป็นนะครับบริเวณโต๊ะที่พี่ต่ายทำงานคือมันต้องรกกว่าคนอื่นเขา มาเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป ใครจะเป็นคนถือกุญแจเอ่ย เดี๋ยวของน้องหวิชัยถือไปนี่เนาะ ของน้องสุนันทาถือกุญแจนะครับ แยกด้านซ้ายด้านขวาเลยใครจะยืนซ้ายยืนขวาแยกกันเลย อีกนิดนึงครับขยับอีกนิดนึงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคครับผมอีกนิดนึงจะได้ไม่บังรถ อันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับ Isuzu D-Max ของเรานะครับเป็นจุดศูนย์กลางของความรักนะอย่าให้ใครมาบดบังน้องหงพิชัยพี่ต่ายรบกวนขยับถอยหลังอีกนิดนึง โอเคครับผมพอแล้วครับสวยมาก มองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2ครับรถใหม่กดไลค์แบบนี้ครับ โอเคครับ1 2ครับ1 2แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เอาดีๆนะ เดี๋ยวรูปนี้จะล้างให้ โอเคครับมองกล้องครับ1 2โอเคขออีกรูปหนึ่งครับ1 2ทีนี้ถ้าจะถ่ายรูปเล่นถ่ายได้เลยนะเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงโต๊ะลุงยามนี่แหละ เดี๋ยวพี่ต่ายไปปริ้นรูปให้ อันนี้ก็ใช้เวลาบูตนิดนึง ไม่ได้เปิดเครื่องไว้ไง จ้ะ เอารูปนี้แหละ รูปแรกที่เลือกมักดีเสมอ หนึ่งรอบ อันมันก็จะมีตลับหมึกหมดเลยนะเราก็เปลี่ยนหมึกมันจะมีที่ใส่หมึกข้างๆเนี่ย ถ้ามันหมดมันก็จะมีแจ้งเตือนตรงหน้าจอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเครื่องปริ้นนะรอไหนดูสิ ผ่านมาตรฐาน วันนี้ดอกดาวเรืองสวยมาก ก็ต้นเดือนนะครับก็จะเงียบนิดนึงเพราะว่ารถยังไม่มาก็เดี๋ยวพอมีรถมาก็จะคึกคักกันอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองขายดีขายดีตลอดแหละ คุณลุงวิโรจน์เดี๋ยวผมรบกวนเอาเก็บดอกไม้หน่อยเอาไปวางไว้ตรงนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บเข้าไปข้างในเอง กุญแจด้วยอันนี้รับมอบเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันมา ตรงนี้แหละตรงนี้ก่อนรับผ่านร่วมกันอย่างนี้ ครับ1 2ครับ1 2โอเคแล้วก็ยังไงตัวนี้เป็นดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆไปเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปไหว้ที่ตัวรถมา เดี๋ยวที่เป็นพวงนะครับที่เป็นพวงเนาะก่อนจะไหว้เราก็ก่อนจะเอาดอกไม้วางเราก็อธิษฐานก่อนที่เป็นพวงตัวนี้ครับ เราก็เอาแขวนไว้ตรงกระจกมองหลังส่วนเป็นช่อนะครับเราก็เอาวางไว้ที่ตัวคอนโซลหน้า นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายไปอยู่ฝั่งโน้นครับ จะได้ถ่ายรูปให้ลูกค้า โอเคครับ ถ่ายได้หลายรูป รูปเอาออกเลยนะรูปได้แล้ว
อันนี้วางข้างล่าง
ครับเอาวางไว้เลย นี่ ครับ มาเดี๋ยวพี่ต่ายไปแจ้งให้ลูกค้าไปรอที่บ้านก่อน โอเคครับก็เรียบร้อยทีนี้ก็ ไปรอพี่ต่ายเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่บ้านโอเคครับขับรถดีๆเดี๋ยวเจอกันครับผม แป๊บนึงนะ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยก็ตอนนี้เมื่อกี้พี่ต่ายพี่ไก่โทรมาเร่งละก็เดี๋ยวไปนัดเจอกันอยู่ตรงแยกเขากระโดงเดี๋ยวพี่ต่ายเดินทางก่อนเด้อก็ตอนนี้เขาทำถนนเราก็ทำความเร็วไม่ได้ประมาณสัก700 เมตรเราจะได้เลี้ยวขวากันนะโอ้มีประโยชน์มากๆเลยตัวเนี้ย
อีก600 เมตรเลี้ยวขวา
มีเสียงบอกด้วยเมื่อกี้ที่ลูกค้าแชร์ไว้ก็สิ้นสุดแต่เพียงตรงแถวอบตนะครับตอนนี้ก็คือลูกค้ามาถึงแล้วขับตามลูกค้าไปเรื่อยๆใกล้จะถึงละ
ว้าว ผมจะเดินหน้าใหม่ แค่เป็นหนึ่งครับผม หนึ่งตัว ตรงเลยตรงเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อืม
ถึงตรงไหนครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ โอเคได้
ครับเจ้าของบ้านครับผม
เรียบร้อย อู้สไตล์ล็อกพี่ไก่
อืม
ครับ ไหนล่ะ จะได้ลาลูกค้า ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยนะ
ได้ครับพี่ต่าย
อู้ทำไมวันนี้พี่ไก่แต่งตัวหล่อจัง
ก็จะไปงาน มงคลสมรสครับผม <laughs> เราจะไปงานมงคลสมรสมาเขาบอกเขาก็มากันแล้วเพื่อนพี่ต่าย
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยลูกค้าเอาน้ำมาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับ นี่ไงครับผมนี่แน่นอนมากโอ้โห
โอ้ยเอามาทำไมโอ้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 ปกติเคยจะเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้าแล้วก็วันนี้ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปแวะช่วยงานลูกค้าแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปหาลูกค้าที่บ้านกวด นะครับก็ขอบคุณรวยๆจริงๆนะครับดีใจด้วยกับรถคันใหม่ นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตสวัสดีแล้วก็ลาลูกค้าเนาะ พี่ไก่เพื่อนมา
นี่ Hello give my friend
อย่าบอกว่าไม่พูดแล้วกลับอย่างเดียวนะ ครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ต่ายขอบคุณน้องโอ้ยชัยขอบคุณมากๆครับยินดีด้วยกับรถคันใหม่เดี๋ยวยังไงขอตัวไปช่วยงานแต่งลูกค้าแล้วก็จะไปหาลูกค้าบ้านกวดต่อเนาะยังไงก็ทำพิธีต่อขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กาแฟอย่ากัดนะลูก
อุ้ยกาแฟ
กาแฟอย่าเพิ่งแสดงความเป็นเจ้าของลูกอย่าเพิ่งลูก
เบอร์ดี้ โอ้โหนี่ไงน้องเบอร์ดี้นะครับผม
ให้มันเปื้อนๆสักหน่อยก่อน
นี
เอ้ยโอ้โห
่
ห้ามไม่ฟังห้ามไม่ฟัง
เรียบร้อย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 
เนาะ
ครับผม
โอเคไปเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนบ๊ายบาย
นี่
ครับ
ขอบคุณครับโอ้นี่ครับผู้จัดการใหญ่เรามาโอ้โห
เฮ้ยกาแฟ แล้วมันได้กลิ่นไอ้ถุงเงินนะพี่ไก่
ฮะ